สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert Online นะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะพามาทำเอ่อบันทึกเอ่อยุครุ่งโรจน์แห่งพุคานะคะ แต่ว่าเอ่อก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ สามารถดูรายชื่อติดตามด้านล่างนี้เลย แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะทางหลังไมค์หรือว่า True Wallet ด้วยนะ อ่ะแต่เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตบ่นนิดนึง คือเวลาแม่บ้านอัดไปเนี่ยมันมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะคะ quest บางอย่างอาจจะไม่ครบแต่แม่บ้านจะพยายามอธิบายทุกอย่างให้ครบนะคะ ฉะนั้นรบกวนฟังแม่บ้านกันดีๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อคลิปอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากดอัดไปแล้วจะเหมือนแบบสมมติอัดไปสักยี่สิบวิอย่างเงี้ย แต่ว่ากว่าจะพอขึ้นพูดให้มันประมาณสักสิบวิ ซึ่งบางทีแม่บ้านแบบชี้ชี้ชี้ซ้ำ quest ไปแล้วอ่ะ ก็แบบ โอ้ยหงุดหงิดมาก แล้วแบบมันแก้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะส่ง quest ไปแล้ว เจ๋งมากค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าบันทึกยุครุ่งโรจน์แห่งพุคาเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขอย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมีก็คือเลเวลห้าสิบเจ็ดขึ้นไปนะคะ แล้วก็เงื่อนไขที่สองก็คือจะต้องจบ quest หลักเมเดียก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ของแม่บ้านคือจบไปแล้วนะคะ ก็ทำ quest หลักเมเดียให้จบให้เสร็จสิ้นก่อนนะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะต้องมาอ่ะต่อมาเราก็เริ่มด้วยการกดเอ่อเรียกผู้ดำขึ้นมานะคะ แล้วก็มาที่ quest นะคะ แล้วก็มารับบันทึกการผจญภัยจากพื้นสู่ยอดอันนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเขาก็จะบอกให้เรามาหาภูคา สวัสดีสวัสดีค่ะภูคา ฮัลโหล อุ๊ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เราก็จะคุยกับภูคา พอเสร็จแล้วเราก็จะได้รับ quest มานั่นเองค่ะ อ่ะ เริ่มนะคะสำหรับหน้าแรกเลยนะคะ เขาจะบอกให้เราไปตามหาผู้ที่ภูคาพบ ซึ่งตามในรูปเนี่ยมันเป็นผู้ชายถืออะไรไม่รู้ แล้วก็ดูเหมือนน่าจะเป็นแพททีแพทรีจิโอนะคะ ซึ่งแพทรีจิโอเนี่ยอ่ะเออแม่บ้านมาเริ่มที่เวเรียนะคะ เพราะนั้นถ้าทุกคนจะไปเริ่มที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแนะนำให้อยู่เวเรียดีกว่า เพราะว่าหลักๆเหมือนจะอยู่ที่เวเรียนะคะ ซึ่งแพทรีจิโอก็มีอยู่ทุกเมืองเลย แต่ว่าของแม่บ้านเองก็จะมาของที่เวเรียนะคะ ง่ายๆดีเพราะว่าเราก็มาหาภูคาอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แพทรีจิโอนี่นะคะ แพทรีจิโอของเวเรียอยู่ตรงนี้ เราก็ไปคุยกันเถอะ แพทริจิโอนายใช่คนที่ฉันตามหาอยู่ไหม นี่ใช่ โอเคค่ะ หนังสือเลหน้าที่หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะไป หน้าที่สองกันเถอะ เขาบอกให้ส่งมอบทองแท่งอีกาดำแก่ผู้ขาดนะคะ เปิด นี่นะคะ บันทึกการผจญภัยแอปเปิลสีแดงสดนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็จะให้เรา เอ่อ วิ่งไปที่คาเพออนนะคะ เพื่อไปหาคนขายแอปเปิลเนาะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ขออนุญาตปิด โอเค let's go เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเพออนเลยนะคะ ก็ไปตามจุด quest เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาถึงแล้วก็คุย quest กับนี่เลยนะคะ มิลาโนเบลรูซี่ โอเค แล้วก็รับ quest ต่อค่ะ บันทึกการผจญภัยแอปเปิลชวนคิดนะคะ โดยที่เขาจะให้เราซื้อแอปเปิลด้วยนะคะ เพราะว่า quest เนี่ยจะให้เราเนี่ยซื้อแอปเปิลจากเบลรูซี่แล้วก็นำไปให้ใครบางคนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีตามจุด quest นั่นเอง ฉะนั้นอย่าลืมซื้อแอปเปิลนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเอาม้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันวิ่งวนไปวนมาอ่ะ แล้วเราก็วิ่งไปนะคะ ถึงจุด quest กันเลย โอเค ลองหาแอปเปิลดูหน่อยไหม เราก็ส่งแอปเปิลให้เขาไป เราก็จะได้รับขนมปังที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้งมานะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะต้องอ่ะกดผู้ดำขึ้นมานะคะ เพราะว่าจะมี quest ต่อ นี่บันทึกการผจญภัยขนมปังแสนอร่อยที่จำเป็นนะคะ ซึ่งก็จะให้เราไปหาเหมือนจะเป็นน้องขายดอกไม้อะไรเนี่ยแหละ อ่ะ ไปตาม quest เลย ว่าไปตามจุดเลยนะคะ เอาขนมปังไปให้น้องกินนะ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะมี quest ต่อไปอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นเออได้รับทองแห้งแหละ สวัสดีจ้า เอาดอกไม้มาส่ง อุ๊ยขอโทษกดผิดค่ะ ส่งมอบขนมปังนะคะ นี่ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ เอ่อ อ่ะ ผู้ดำโผล่มาเอง โอเค บันทึกการผจญภัยเพราะอารมณ์ดี อ่ะ ทีนี้เราจะได้แล้ว แต่ว่าเราต้องไปหา เอ็น พี ซี ก่อนนะคะ ก็ไปหา เอ็น พี ซี ได้เลย นี่ จะได้รับทองแท่งอีกาแล้ว วิ่งไปตาม quest เลยค่ะ โอเค ส่งมอบช่อดอกไม้ นี่ทองแท่งอีกะดำมาแล้ว โอเคได้รับแล้วนะคะ แล้วทีนี้จะเขาให้เราทำอะไรต่อขอแม่บ้านดูก่อน อ่ะ ต้องเอาทองแท่งไปมอบให้ภูคานะคะ ซึ่งภูคาที่เมือง เอ่อ คาเพออนจะอยู่บริเวณนี้ เราก็ไม่ต้องวิ่งกลับเวเรียนะคะ เราก็ส่งเอาใกล้ๆนี่แหละ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปหาภูคานะ อย่าลืมรับ quest กับผู้ดำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่บ้านวิ่งไปถึงภูคาแล้วแม่บ้านลืมรับ quest นะคะ ชื่อ quest บันทึกการผจญภัยแล้วก็อะไรต่อสักอย่างนึงนี่แหละ พอดีตอนที่อัดคลิปนะคะ มันคลิปมันดันหายนะคะ ก็เลยไม่สามารถซ่อมได้เนื่องจากว่ามันส่งไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมรับ quest กับผู้ดำก่อนนะคะ แล้วก็วิ่งไปหาผู้ค้าแล้วก็ส่งเอ่อแท่งทองแท่งได้เลยนะคะ ตามอย่างระมัดระวัง เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สำเร็จแล้วนะสำหรับหน้าที่สองนะคะ ครบเกือบหมดนะคะ ก็คือสำเร็จความรู้พ่อค้าเมืองคาเพออน สำเร็จความรู้ชาวบ้านเมืองคาเพออน สำเร็จหัวข้อความรู้ชนชั้นสูงของเมืองคาเพออนนะคะ ก็เอ่อถ้าเราขาดอันไหนให้เราเช็คได้โดยกดตัว H ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาดูผู้คนของคาเพออนนะคะ อย่างเมื่อกี้แม่บ้านก็ขาดกลุ่มชนชั้นสูงไปหนึ่งอันก็ไปนั่งค้น Google ได้แล้วก็ไปตามหากันได้นะคะ แล้วก็เอ่อกลุ่มชนชั้นสูงคาเพออนนี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ เพราะมันจะมีชาวบ้านพ่อค้าแล้วก็กลุ่มชนชั้นสูงใช่ไหมคะสามอันนี้นะ ถ้าใครขาดไหนก็ลองดูลองค้นชื่อ เอ็น พี ซี หรือลองดูว่ามันเป็นแบบใครอะไรยังไงนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ไปลองค้นดูใน Google นะคะ สำหรับหน้าที่สี่นะคะ ก็มาดูกันเราจะต้องเทรดของแล้วนะ จะเทรดจากคาเพออนไปยังไฮเดลนะคะ โดยที่มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ ผู้จัดการการค้านะคะ จะอยู่บริเวณข้างบนนี้เอง ที่เป็นรูปเกวียนแบบนี้นะคะ เหมือนรูปล้อเกวียนนะเนาะ ก็มาคุย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะซื้ออันนี้นะคะ ให้เราซื้ออันนี้เลย กดเก็บนะคะ หนึ่งอันพอนะ นี่ แล้วก็กดซื้อทั้งหมดนะคะ อ่ะ ของมันรู้สึกจะไปอยู่ที่ม้านะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวิ่งไปไฮเดลกันนะคะ เพราะว่าเขาให้เราไป trade กันที่ไฮเดลเนาะ เราก็วิ่งมาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ รูปล็อกเวียนเหมือนเช่นเดียวกันนะคะ วิ่งไปเลย โอเคค่ะ แม่บ้านมาถึงแล้วนะคะ เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ชื่อเอ่อชิวด้า นะคะ เราก็จะ trade กับเขาเนาะ ต้องกดการค้าสิแม่บ้านขอโทษ กดการค้านะคะ แล้วก็ค้าขายได้เลย แค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้รับหน้าที่สี่แล้วน่าจะใช่นะ ไม่ใช่แม่บ้านต้องไปวิ่งกลับมาใหม่เนี่ยนี่ได้แล้ว เราก็จะรับคัมภีร์ของภูเขาอีกเล่มหนึ่งแล้วนะคะ อ่า ทีนี้หน้าที่ห้าเขาจะให้ไปขุดสุสานของผู้ทรยศนะคะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคค่ะสำหรับหน้าที่ห้าเนาะอย่างที่พูดกันไปเมื่อกี้ก็คือจะต้องไปขุดสุสานผู้ทรยศนะคะ ซึ่งมันจะไปอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นโหนด อ่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอหาก่อน โหนดถ้ำมารีนี่นะคะ ทุกคน ทุกคนวิ่งไปที่โหนดถ้ำมารีนะ มันจะมีหลุมศพอยู่แต่เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่งงเนาะ โอเค let's go โอเคค่ะสำหรับหน้าที่ห้านะคะ ต้องมาตรงโหนดถ้ำวะเออมารีตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกแล้วก็มาตีตรงนี้นะคะ มันจะมีป้ายเห็นไหมหลุมศพสุสานคนทรยศนะคะ พอเราสะกิดไปหนึ่งทีนะ มันจะมีมอนออกมานะทุกคน แล้วทีเนี้ยมันจะให้เราตีมอนทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามอนเกิดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มอนเกิดแล้ว เห็นไหม มันจะขึ้นมา เท่ากับว่าเราจะต้องตีมอนทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จหน้าที่ห้านะคะทุกคน งั้นเราก็มาตีมอนกันเถอะ โอเคค่ะ ครบแล้ว พอครบแล้วเราก็ทิ้งได้เลยนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดเอ่อไอ ป้ายแตกเนี้ย เราก็ไปหาป้ายอันใหม่นะคะ นี่เสร็จหน้าที่ห้าแล้วทุกคน เรียบร้อยนะคะสำหรับ สำหรับสมุดเอ่อภูคา สมุดรุ่งโรจน์ของภูคาเล่มที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเล่มหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านก็ขออนุญาตปิดคลิปอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเออเรามาทำทีละเล่มกันเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านก็ไม่งั้นจะไม่ได้ลงคลิปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งเนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือไลฟ์ใหม่ๆของแม่บ้านนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่เล่มสองนะจ๊ะ ว่าตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย